สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะคะพบกับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะวันนี้ยังคงนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะก็สำหรับในวันนี้นะคะมาต่อจากเมื่อวันที่1มกราคมที่ได้พูดคุยกันกับคุณผู้ฟังไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของปณิธานปีใหม่นะคะที่ดิฉันนำเสนอเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายในปีใหม่นะคะแล้วก็เทคนิคในการที่จะตั้งเป้าหมายในชีวิตในช่วงปีใหม่นะคะคราวนี้ยังติดค้างกันอยู่ค่ะในเรื่องของไอเดียคือมีเทคนิคไปซะก่อนแล้วยังไม่ได้บอกไอเดียเลยเพราะบางคนบอกว่าคิดไม่ออกเลยจริงๆค่ะว่าจะเอาไอเดียในการตั้งเป้าหมายปณิธานปีใหม่อะไรนะคะเรามาต่อกันนะคะสำหรับไอเดียในการตั้งเป้าหมายปณิธานปีใหม่นะคะหรือว่า New Year Resolution นั่นเองค่ะมาดูกันว่านะคะว่าข้อคิดอะไรที่จะทำให้ช่วงเริ่มต้นปีใหม่นี้นะคะมีความกระตือรือร้นและก็มุ่งมั่นกันนะคะดิฉันก็รวบรวมกลุ่มตัวอย่างที่เขาได้มีการสำรวจนะคะอาจจะเป็นทางชาวอเมริกันเนี่ยแหละค่ะว่าเขามีเป้าหมายอะไรกันบ้างเราก็ลองเอามาปรับใช้นะคะกับเราดูค่ะอย่างแรกเลยค่ะเขาบอกว่าอย่างที่1ก็คือเรื่องของเป้าหมายในการที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะแน่นอนค่ะคุณผู้ฟังคะทุกคนล้วนต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดีแต่ว่าแค่คิดหรือว่าแค่พูดออกไปไม่สามารถทำสำเร็จได้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยปณิธานปีใหม่ของเราในปีนี้ลองตั้งเป้านะคะว่าจะมีสุขภาพที่แข็งแรงก็สามารถเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานนะคะเช่นเราก็หยุดรับประทานอาหารขยะได้ค่ะหรือว่าอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะลดอาหารที่มีไขมันสูงค่ะของมันของทอดน้ำอัดลมต่างๆแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะนอกจากนั้นก็เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์และก็ดีต่อร่างกายแทนด้วยนะคะหลายคนบอกว่างดน้ำตาลแต่ว่าแล้วก็ทาน no sugar ได้นะคะอาหารน้ำอัดลมที่ no sugar แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่ามันอาจจะไม่ดีต่อไตก็ได้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีฟอสเฟตแทนนะคะก็ลองไปดูกันว่าเราต้องปรับกันโอ้โหบางคนทานเป็นขวดลิตรกันเลยทีเดียวมันมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะบางครั้งบางคราวอาจจะได้อยู่ค่ะ2ค่ะก็คือเรื่องของการพัฒนา skill นะคะให้ทันโลกค่ะแน่นอนค่ะว่าในยุคนี้เป็นยุคของ AI นะคะโลกหมุนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่ไปกันไวมากเลยทีเดียวความรู้ก็ถือว่าควรจะต้องพัฒนานะคะเราไม่ควรที่จะหยุดพัฒนาค่ะทำให้สิ่งใหม่ๆเนี่ยมีเรื่องราวเข้ามาเราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะเรามาตั้งเป้าค่ะว่าในปีใหม่นี้เราจะหมั่นศึกษาหาความรู้แล้วก็พัฒนาทักษะใหม่ๆเพื่อเสริมสร้างความสามารถและนำความรู้เหล่านั้นไปสร้างโอกาสดีๆให้กับชีวิตของเรานะคะใครนะคะที่ยังไม่รู้จักการใช้ ChatGPT การใช้ Gemini หรือว่าคนที่กำลังทำงานอยู่นะคะ รู้จักแต่ PowerPoint นะคะ ลองเปลี่ยนมาใช้ Canva ดูนะคะ หรือ Notebook LM หรือจะเป็นเรื่องของการสร้างแมปนะคะ อย่าง Napkin มีอีกหลายแอปพลิเคชัน หลายแพลตฟอร์มที่ให้เล่นนะคะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบเทคโนโลยีมาก รู้สึกว่าทึ่งในการที่คนพัฒนาออกมาได้เยอะๆนะคะ แล้วก็ทำให้งานเนี่ยสะดวกรวดเร็วมากขึ้น หรือว่าอยากจะลองแต่งรูปใน Midjourney ดูนะคะ เราสร้างภาพสามารถนำไปขายได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าภาพของเรานั้นสามารถไปอยู่ในโฆษณาต่างๆ หรือว่าในมีเดียต่างๆ ที่เขาอยากได้นะคะ ลองดูค่ะ ในการพัฒนา skill เนี่ย เราอย่ามองว่ามันยากนะคะ มองให้มันเป็นความท้าทาย ปรับ mindset เรานิดนึง ว่าทำไมคนอื่นทำได้ ทำไมเราทำไม่ได้ ต้องทำได้สิ เราทำได้อยู่แล้ว บอกซ้ำๆกับตัวเองอยู่เสมอ แล้วเราก็ทำด้วย ลงมือทำด้วย แล้วเราจะทำได้เองค่ะ 3 นะคะ สำหรับไอเดียในการตั้งปณิธานปีใหม่ก็คือ เรียนรู้ภาษาอื่นให้มากขึ้น ในปัจจุบันค่ะคุณผู้ฟังคะ การอ่านเขียนภาษาไทยเพียงอย่างเดียวไม่พอแน่นอน และแน่นอนแค่ต่อมาด้วยภาษาอังกฤษก็อาจจะยังไม่พอด้วย การพูดได้หลายภาษาเนี่ยถือว่าเป็นการเปิดโอกาสใหม่ในการทำงาน แล้วก็การเติบโตในอาชีพการงานได้นะคะ หากต้องการเสริมทักษะและก็ขยายโอกาสในชีวิต ควรพัฒนาความสามารถด้านภาษาอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี ฝรั่งเศส สเปน หรือเยอรมนีนะคะ มีคอร์สเรียนออนไลน์และออฟไลน์ให้เลือกมากมายเลยค่ะ ดิฉันเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งคุณแม่ดิฉันเนี่ยวัย 60 กว่านะคะ 65 66 เนี่ยนะคะ ท่านเพิ่งจะมาใช้ภาษาจีนเนี่ยตอนอายุ 60 ตอนเกษียณ โดยจากการเรียนทาง YouTube นะคะ เนื่องจากปณิธานของเขาคือเขาต้องการดูหนังจีนโดยที่คือหนังจีนเนี่ยกว่าที่เขาจะมาแปลเป็นภาษาอื่นเนี่ยมันก็ใช้เวลานาน เขาต้องการดูสดแล้วก็คืออยากฟังจีนออก เขาก็เรียนนะคะ เขาก็เรียนทางออนไลน์เนี่ยนะคะ ตอนนี้พูดได้นะคะ ฟังได้พูดได้แต่ยังเขียนไม่ได้นะคะ มันก็อยากจะยากนิดนึง แต่ก็ถือว่าเป็นคนแก่ที่ทันสมัยนะคะ เขาก็ทันสมัย เขาก็จะ turn iPad ตลอดเวลานะคะ iPad ล้ำหน้ากว่าลูกอีกนะคะ ดังนั้นก็ถึงบอกว่าถ้าเราเป็นคนที่ upskill อยู่ตลอดเวลา เราจะมีความสุขกับชีวิตมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าเกิดใครทำค้าขายนั่นยิ่งแล้วเลยค่ะ เปิดโอกาสในการที่เราจะหารายได้อีกทางหนึ่งนะคะ ยิ่งตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีการส่งออกหลายๆอย่างไปทางตะวันออกกลาง แล้วก็เปิดประตูในเรื่องของการค้ามากขึ้นเนี่ย ถ้าใครสามารถที่จะได้ภาษาทางตะวันออกกลางนะคะ ที่จะเข้าไปเจาะกลุ่มตลาดนั้น บอกคำเดียวค่ะ มีแต่คำว่ารวยกับรวยนะคะ โดยเฉพาะนะคะ สิ่งที่ดิฉันแนะนำเลยก็คือเรื่องของอาหารของสัตว์เลี้ยงสุนัขหมาแมวเนี่ยนะคะ เราเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ การส่งออกในเรื่องของอาหารสัตว์นะคะ เราเป็นอันดับหนึ่งของโลก นี่คุณผู้ฟังอาจจะหลงลืมไปดิฉันเคยนำมารายงานแล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ยเราอะลองควรที่จะพัฒนาในเรื่องนี้ดู ในเมื่ออาหารเป็นอันดับหนึ่งของโลก ลองมาดูในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ของใช้ของเล่นต่างๆนะคะ เราอาจจะส่งออกได้ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ภาษาเพิ่มขึ้นนั่นเอง ต่อไปอันดับที่4ค่ะก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวให้มากขึ้นนะคะไอเดียนี้นะคะปณิธานเอาปีนี้ทำงานมาตลอดเลยบางคนใกล้เกษียณแล้วทำงานมายาวนานแทบจะไม่เคยไปเป็นเที่ยวแบบนานๆ 6-7 วันไม่เคยอาจจะแค่ใกล้ๆ 3-4 วันลองตั้งเป้านะคะดิฉันตั้งเป้าในปีนี้อาจปีนี้ฉันไม่ตั้งเป้าเป็นการท่องเที่ยวแต่ปีหน้าปี70นะคะดิฉันตั้งเป้าเรื่องการท่องเที่ยวว่าปีนั้นนะคะดิฉันจะขับรถเที่ยวในประเทศไทยแบบประมาณ10วันนะคะถึงไหนถึงการพักไหนนอนนั่นนะคะอาจจะลงไปทางภาคใต้เดี๋ยวก็ต้องดูจังหวะเวลาทางสามีว่าจะเป็นยังไงก็ตั้งเป้าไว้ในปี70ถามว่าในปี70ทำไมเพราะว่าปี69เนี่ยมีอย่างอื่นทำก่อนแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยอย่างนึงเลยนะคะเป็นการฟูใจนะคะเป็นการมาอัพจิตใจเราเห็นของเห็นธรรมชาติที่สวยสดงดงามผ่อนคลายปลดปล่อยตัวเองให้คลายความเครียดมันช่วยได้จริงๆไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศอันนี้แล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่ว่ากำลังทรัพย์ของท่านเนี่ยจะมีแบบไหนนะคะถ้าไปแบบต่างประเทศลองไป backpack ดูนะคะดิฉันชอบมากนะคะสำหรับการลองไปแบบ backpack ดูเนี่ยเอาไปแบบชนิดที่นั่งรถเมล์นะคะไม่นั่งรถแท็กซี่ด้วยแท็กซี่เป็นบางครั้งบางคราวถ้าเกิดกลับดึกหน่อยก็จะเป็นแท็กซี่แต่ว่าถ้าเป็นกลางวันก็นั่งรถเมล์รถไฟฟ้าของเขานะคะก็เปิดประสบการณ์ดีนะคะแล้วก็เราได้เรียนรู้วิถีชีวิตใหม่ๆที่เราไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะอย่างที่5ค่ะสำหรับไอเดียปณิธานปีใหม่นะคะก็คือการหาอาชีพเสริมเป็นรายได้พิเศษนะคะ จากสถานการณ์เศรษฐกิจนะคะเขาบอกด้วยนะคะว่าปีนี้69เนี่ยนะคะก็จะเขาเรียกว่าเผาจริงก็เห็นเผาจริงทุกปีนะเอาจริงๆแล้วนะคะอันนี้อาจจะจริงๆนะคะจริงจริงที่สุดอะไรทำนองนี้นะคะเขาก็บอกว่าคือเศรษฐกิจเนี่ยไม่แน่ไม่นอนนะคะอยู่ๆวันดีคืนดีนะคะทองปีที่แล้วก็ทะลุขึ้นมา 60,000 กว่า 66,000 67,000 นะคะแล้วก็อาจจะผันผวนลงก็ได้นะคะดังนั้นอย่างที่บอกคือมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะแล้วเราก็มีงานถ้ามีงานอยู่ด้านเดียวเนี่ยก็อาจจะต้องหวั่นไหวด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะถ้าไม่ใช่งานอย่างราชการอาจจะงานเอกชนเราก็ไม่รู้ว่าจะปิดตัวลงเมื่อไหร่หรือว่าบริษัทเขามีความขัดข้องอะไรไหมเพราะว่าเราไม่ใช่ผู้บริหารนะคะคราวนี้เราก็หารายได้เสริมค่ะเราเริ่มจากที่ตัวเองสนใจอย่างที่ตัวเองชอบก่อนนะคะอย่างที่ตัวเองทำเป็นประจำเลยนะคะเราอาจจะมองว่าโอ๊ยฉันชอบทำอาหารแต่ช่องอาหารเยอะแล้วนะคะเราก็ทำแบบที่มันแตกต่างที่เป็นตัวเราเนี่ยแหละค่ะบางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยถูกใจใครหลายๆคนนะคะ บางทีเราเริ่มจากเรื่องของการสมมุตินะคะสมมุติว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบวาดรูปโดยใช้สีเทียนก็จะแตกต่างแล้วเห็นไหมคะบางคนเนี่ยเขาวาดรูปโดยใช้ปากกาเมจิกโดยที่ไม่ได้มีการร่างก่อนเลยเขาก็ทำการวาดรูปแบบนี้นะคะตั้งกล้อง1ตัวนะคะแล้วก็วาดรูปไปโดยใช้เวลาสมมุติว่าคือทำให้เป็น time lapse อย่างเร็วๆนะคะแต่ว่าคือไม่ได้มีการแบบหยุดพักแล้วไปทำต่อแล้วค่อยมาทำใหม่นะคือวาดครั้งเดียวเนี่ยค่ะสมมุติว่าร่างแบบวัดวาอารามสักอย่างหนึ่งโดยใช้ปากกาเมจิกนะคะแล้วก็ไม่ผิดเลยนะคะสวยงามแบบนี้แล้วก็ตัดต่อนะคะตัดต่อคือใส่เพลงนะคะใส่ sound เบาแล้วก็ทำให้เห็นถึงความรวดเร็วนะคะก็แค่นี้ค่ะคนก็มาติดตามแล้วความทึ่งเป็นความสามารถง่ายๆของเราเองนะคะแล้วก็ฝึก skill ในการที่จะตัดต่อ แอปพลิเคชันง่ายๆ CapCut นะคะ ตัดกันง่ายมากเรียนรู้เลยนะคะ อย่างที่ 6 ค่ะ ก็เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ไอเดียปณิธานตัวเอง เช่นเลิกแอลกอฮอล์หรือว่าบุหรี่ อาจจะเลิกไม่ได้ อาจจะลดลงก็ได้นะคะ ปรับให้เราเนี่ยมีเป้าหมายสุขภาพที่ดีขึ้น เราจะได้ไปท่องเที่ยวอย่างที่บอกได้ หรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่นแทนได้นะคะ เราเปลี่ยนจากการนัดพบปะสังสรรค์ด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปทำอย่างอื่นได้นะคะ เราอาจจะไปชวนกันไปวิ่งนะคะ ไปทำกิจกรรมชุมชนต่างๆนะคะ อย่างที่ 7 ค่ะเป็นปณิธานที่หลายคนอาจจะหลงลืมไปก็คืออ่านหนังสือให้ได้เดือนละเล่มนะคะ สมัยก่อนดิฉันเนี่ยไม่ใช่ว่าเดือนละเล่มนะคะ สัปดาห์ละเล่ม ไม่ใช่ตั้งปณิธานด้วย ทำเองมันเป็นอัตโนมัติไปเองนะคะ ตอนสมัยก่อนคือสัปดาห์ละเล่ม สัปดาห์ละเล่มจนมันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ยอมรับเหมือนกันว่าลดน้อยถอยลงนะคะ เล่มนึงนี่ดองมาเป็นปีก็มีนะคะ ซื้อมาแต่ว่าเขาเรียกว่าหนังสือดองนะคะ ซื้อมาแต่ไม่ได้อ่านสักที อันนั้นก็อยากอ่าน อยากอ่าน อยากอ่าน แล้วก็ไม่ได้อ่านนะคะ ก็ตั้งเป้าเหมือนกันค่ะว่าจะพยายามทำให้ได้อ่านหนังสือให้ได้เยอะที่สุดในปีนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราอยู่กับโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละค่ะ แพลตฟอร์มต่างๆมันเข้ามาใกล้ตัวเราก็เลยไม่ได้หยิบหนังสือออกมาอ่าน แต่จริงๆแล้วเนี่ยการหยิบหนังสือออกมาอ่านเนี่ยนะคะ มันทำให้เรามีการโฟกัสกับสิ่งนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ช่วยให้เราวอกแวกอะค่ะ คือบางทีเราอ่านในแพลตฟอร์มเนี่ยนะคะบางครั้งบางคราวเนี่ยไลน์เด้งขึ้นมา คราวนี้โฟกัสหลุดแล้วล่ะค่ะ ก็ไปอ่านไลน์นะคะ แล้วก็ไม่ได้กลับมาอ่านหนังสือต่อไปทำอย่างอื่นต่อนะคะ ดังนั้นแล้วจริงๆเนี่ยการอ่านหนังสือนะคะ ให้ได้อย่างน้อยเดือนละเล่มไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เราสนใจจะเป็นอาชญากรรม หรือว่าจะเป็นรักโรแมนติก หรือว่าจะเป็นเรื่องราวใหม่ๆ innovation ได้หมดเลยนะคะ ขอเพียงแต่ว่าควรจะได้อย่างน้อยเดือนละ1เล่ม เต็มที่เอาแบบดิฉันก็ได้ค่ะ ทางดิฉันตั้งเป้าไว้3เดือน1เล่ม เพราะว่าเดือนละ1เล่มคงไม่น่าจะทำได้นะคะ ก็3เดือน1เล่มก็ยังโอเคนะคะ ส่วนตัวจะชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ ชอบเรื่องเก่าๆเรื่องโบราณ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องที่มีการเริ่มต้นใหม่ มีการขุดพบเจอนู่นนี่นั่นนะคะ ส่วนชอบตรงนี้มาก ประวัติศาสตร์ก็จะชอบประวัติศาสตร์ยุโรปเป็นหลักนะคะ เพราะว่าสนุกดีนะคะ อ่านแล้วเหมือนนิยายเลยทีเดียวค่ะ ก็ตั้งเป้าให้ได้นะคะ ช่วยกระตุ้นสมองทำให้เราเนี่ยไม่เป็นอัลไซเมอร์ด้วย พัฒนาความคิดนะคะ วิเคราะห์ความทรงจำต่างๆ มีหลายทักษะที่เราจะได้ด้วยนะคะ สรุปแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะ สำหรับ New Year Resolution นะคะ หรือว่าการตั้งเป้าหมายในปีใหม่ ปณิธานปีใหม่เนี่ยนะคะ ก็เป็นการพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านเลยนะคะ ก็การตั้งเป้าหมายปีใหม่นี้เป็นแรงจูงใจ แล้วก็เป็นทิศทางของชีวิตเรา เป็นตัวอย่างที่เราอาจจะทำอย่างย่อยๆนะคะ ก็แล้วแต่ว่าอยากจะทำอย่างไรนะคะ วันนี้ก็เลยเอาอีกหนึ่งปณิธานที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์นี้เนี่ยมาให้คุณผู้ฟังทราบกันนะคะ เพราะเป็นปณิธานของตัวดิฉันเองเลยค่ะ ก็คือการจัดบ้านใหม่นะคะ เรียกได้ว่ากำหนดตัวเองไว้นะคะ ปณิธานนี้ว่า 7 วันจะพยายามทำให้ได้ 7 โซนนะคะ ก็แต่ว่าทยอยทยอยไป 7 วันนะคะ ไม่ใช่หมายความว่า 7 วันติดกันเลยนะคะ เป็น สิ่งที่ตั้งเป้าของตัวดิฉันเองคือจัดบ้านรับปีใหม่นะคะจากบ้านเราเนี่ยปกติเข้ามาก็เป็นบ้านแบบมินิมอลนะคะตอนนี้บ้านดิฉันเริ่มเป็นมินิมาร์ทนะคะเริ่มจะเยอะนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมากมายก่ายกองเหลือเกินซื้อเข้ามาแล้วก็ยังเก็บแล้วก็ไม่ค่อยระบายออกด้วยนะคะปรากฏว่าของตอนนี้เยอะมากเลยทีเดียวอ่ะมาไปพร้อมๆกันสำหรับการจัดบ้านรับปีใหม่นะคะเผื่อว่าไอเดียนี้คุณผู้ฟังอยากจะทำตามแบบดิฉันเตรียมตัวก่อนเลยนะคะ7วัน7โซนนะคะอย่างแรกเลยเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์น้ำยาล้างห้องน้ำผ้าขี้ริ้วผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะถุงขยะหลากหลายขนาดถุงผ้านะคะสำหรับแยกผ้าของบริจาคกล่องจัดระเบียบเครื่องดูดฝุ่นไม้ถูพื้นถังน้ำฟองน้ำนะคะเตรียมให้พร้อมเลย มาค่ะวันแรกเริ่มกันที่ห้องนอนก่อนนะคะวันที่1เราเริ่มของห้องนอนกันเริ่มจากตู้เสื้อผ้าค่ะแยกเสื้อผ้าเป็น3กองนะคะก็คือกองที่1เก็บกองที่2บริจาคกองที่3คือเอาทิ้งจัดกลุ่มตามประเภทการใช้งานนะคะแล้วก็พับจัดเรียงให้เป็นระเบียบค่ะ2นะคะก็คือจัดการห้องนอนนะคะเครื่องนอนต่างๆซักผ้าปูปลอกหมอนผ้านวมนะคะพลิกที่นอนแล้วก็ดูดฝุ่นด้วยตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อถ้าทำได้นะคะถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวนี้ก็มีสเปรย์ฆ่าเชื้อไรฝุ่นด้วยนะคะ3ค่ะทำความสะอาดผ้าม่านและหน้าต่างหลายคนเนี่ยหลงลืมเรื่องผ้าม่านนะคะทำทุกอย่างเลยแต่ไม่ได้ทำผ้าม่านนะคะส่งไปซักนะคะหรือว่าเราจะซักเองก็ได้แล้วแต่ว่าชนิดของผ้าม่านของท่านเป็นอย่างไรนะคะเช็ดกระจกกรอบหน้าต่างนะคะทำความสะอาดม่านมูลี่ต่างๆค่ะเคล็ดลับในการจัดห้องนอนให้น่านอนนะคะก็คือจัดเตียงให้ห่างจากหน้าต่างค่ะเพื่อที่จะลดแสงรบกวนเลือกโทนสีผ้าปูนะคะที่ให้รู้สึกผ่อนคลายจัดวางต้นไม้ฟอกอากาศขนาดเล็กนะคะติดตั้งม่านกันแดดเป็น2ชั้นนะคะเอาเท่าที่ทำได้นะคะนี่คือแค่เอานำมาบอกกันมาต่อวันที่2กันค่ะคือจัดครัวให้สะอาดปลอดภัยนะคะขั้นตอนของการจัดครัวนะคะจัดตู้เย็นก่อนเลยค่ะตรวจสอบวันหมดอายุของอาหารนะคะทำความสะอาดชั้นวางต่างๆจัดระเบียบตามหมวดหมู่เช็ดทำความสะอาดภายนอก2นะคะจัดการตู้กับข้าวนะคะใครมีตู้กับข้าวตรวจสอบเครื่องปรุงด้วยนะคะว่าหมดอายุหรือเปล่าเช็ดทำความสะอาดชั้นวางนะคะจัดกลุ่มเครื่องปรุงตามการใช้งานติดป้ายวันหมดอายุไว้ด้วยตัวโตๆเลยค่ะ แล้วก็3ทำความสะอาดอุปกรณ์ครัวนะคะขัดเตาแก๊สเครื่องดูดควันนะคะอ่างล้างจานท่อระบายน้ำนะคะจัดเรียงเครื่องครัวให้เป็นระเบียบค่ะเคล็ดลับนะคะการจัดวางของที่ใช้บ่อยๆเนี่ยเอาให้หยิบง่ายเอาไว้ใกล้ๆนะคะติดป้ายบอกวันหมดอายุตัวใหญ่ๆเลยค่ะแล้วก็เพิ่มถังขยะแยกประเภทด้วยก็ดีนะคะฝึกไว้ลองเป็นสิ่งที่คิดไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะ วันที่3ค่ะมาห้องน้ำสะอาดกันนะคะปราศจากเชื้อโรคขั้นตอนการทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ1คือทำความสะอาดสุขภัณฑ์ก่อนค่ะขัดโถส้วมด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดอ่างล้างหน้านะคะเช็ดกระจกแล้วก็ชั้นวางของ2ค่ะตรวจสอบระบบน้ำเช็คท่อวาล์วนะคะตรวจสอบการระบายน้ำดูแลเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะสำหรับเคล็ดลับในการดูแลห้องน้ำเนี่ยนะคะก็คือให้ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อคุณภาพดีค่ะเพิ่มที่วางของให้เป็นระเบียบแล้วก็ติดตั้งระบบระบายอากาศวางถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะวันที่4ค่ะมาจัดห้องนั่งเล่นให้น่าพักผ่อนนะคะก็คือทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ก่อนเลยนะคะดูดฝุ่นทำความสะอาดโซฟาซักผ้าคลุมปลอกหมอนอิงนะคะเช็ดโต๊ะชั้นวางของทำความสะอาดพรมถ้ามีนะคะ จัดพื้นที่ใช้สอยค่ะ ก็คือจัดวางเฟอร์นิเจอร์ให้เหมาะสม กำหนดโซนพักผ่อน โซนดูทีวี จัดมุมในการต้อนรับแขกนะคะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่เก็บของ เคล็ดลับสำหรับโซนนี้ก็คือเลือกโทนสีที่ผ่อนคลายนะคะ จัดวางต้นไม้ประดับเอาไว้นะคะ ติดตั้งไฟให้เพียงพอ เพิ่มของตกแต่งที่มีความหมายขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ วันที่ 5 ค่ะ เรามาจัดระเบียงนะคะ แล้วก็สวนให้สดชื่นค่ะ จัดการพื้นที่สวนนะคะ ตัดแต่งต้นไม้ กำจัดวัชพืช เพิ่มต้นไม้มงคล จัดระบบรดน้ำต้นไม้นะคะ ทำความสะอาดระเบียง ล้างพื้นระเบียงค่ะ ทำความสะอาดราวด้วยนะคะ ราวระเบียง จัดมุมพักผ่อน ตรวจสอบการระบายของน้ำด้วยตรงระเบียงค่ะ เคล็ดลับนะคะ สำหรับโซนนี้ค่ะ เลือกต้นไม้ที่ดูแลง่ายนะคะ จัดมุมนั่งเล่นกลางแจ้ง ติดไฟประดับให้สวยงาม วางระบบกันแมลงด้วยค่ะวันที่ 6 นะคะ จัดโรงรถแล้วก็ห้องเก็บของค่ะ แล้วก็จัดระเบียบที่เก็บของแยกของใช้ของไม่ใช้นะคะ สำคัญที่สุดนะคะ ทุกๆบ้านควรจะมีห้องเก็บของนะคะ หรือว่าโซนที่เก็บของค่ะ จะช่วยให้ชีวิตยังง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ จัดกลุ่มสิ่งของตามประเภท ทำป้ายติดชัดเจน จัดชั้นวางให้เป็นระบบนะคะ ส่วนโรงรถค่ะ กวาดแล้วก็ล้างพื้น จัดพื้นที่จอดรถ เก็บอุปกรณ์ซ่อมบำรุงนะคะ ตรวจสอบระบบไฟฟ้าส่องสว่างด้วย เคล็ดลับเลยค่ะ คือใช้กล่องใสนะคะ ในการแยกประเภท เพราะมันจะเห็นง่าย ติดป้ายบอกด้วยไว้ชัดเจนนะคะ จัดวางตามความถี่ในการใช้งานและที่สำคัญเว้นทางเดินให้กว้างพอไม่งั้นสะดุดเองนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ วันที่ 7 ค่ะ ก็คือนะคะ ในการที่เราจะตกแต่งบ้านนะคะ ในการรับปีใหม่ก็เอาแล้วแต่เลยค่ะ ก็คือตกแต่งพื้นที่สวยงามติดไฟติดดอกไม้ธรรมดาต่างๆนะคะ จัดโต๊ะรับแขกหรือว่าอาจจะมีจัดมุมสวดมนต์ข้ามปีก็ได้นะคะ เตรียมพื้นที่ทำบุญจัดโต๊ะอาหารนะคะ เคล็ดลับแน่นอนค่ะว่าก็ใช้ดอกไม้มงคลจัดไฟให้สวยงามนะคะ เตรียมพื้นที่นะคะในการถ่ายรูปนั่นเองค่ะ สำหรับเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือในการแต่งบ้านเนี่ยนะคะ จัดบ้าน 7 วันเนี่ยนะคะ ก็คือต้องจัดเวลาค่ะ ทำตามแผนทีละวันไปนะคะ อย่างที่บอกค่ะ อย่างที่บอกว่า 7 วัน 7 โซนเนี่ยอาจจะไม่ต้อง 7 วันจริงๆก็ได้นะคะ โซนนึงอาจจะมีหลายวันก็ได้ แต่ว่าพยายามทำให้ได้นะคะ เราจัดสรรเวลานะคะ แล้วก็ทำตามแผนที่วางเอาไว้ แบ่งงานกับคนในครอบครัวให้ชัดเจนนะคะ แต่ถ้ามีคนเดียวก็คือคนเดียวเนี่ยแหละค่ะ เผื่อเวลาด้วย เผื่อว่ามีงานงอกนะคะ จัดลำดับความสำคัญนะคะ เคล็ดลับในการจัดเก็บเนี่ยคือแยกของใช้และของไม่ใช้ให้ชัดเจนนะคะ ติดป้ายต่างๆให้ชัดเจนเนี่ยจะช่วยจัดวางระเบียบได้ง่ายนะคะ แล้วก็เก็บของตามหมวดหมู่นั่นเองค่ะ เคล็ดลับความสะอาดคือทำจากบนลงล่างนะคะ แล้วก็เน้นจุดที่ใช้บ่อยนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะ เผื่อว่าใครไม่มีปณิธานในช่วงปีใหม่อย่างแรกเลยค่ะ จัดบ้านนะคะ จากบ้านมินิมอลนะคะ เราจะไม่ทำบ้านให้เป็นมินิมาร์ทนะคะ จัดให้เป็นมินิมอลให้ได้ค่ะ ก็คือให้มันเล็กๆน่ารักนะคะ ใช้ได้มีน้อยแต่ใช้ได้มากนะคะ ไม่ใช่มีมากแต่ใช้ได้น้อยค่ะ ก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันลาไปก่อนนะคะ หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้ว ดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปแล้วค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอ ประจำปี 2569 จำนวน 550 อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญสู่เส้นทางทหารอาชีพ